สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อากาศบ้านเรามาแล้วจ้า
เฮ้ยพวกใจเย็นเอ้ยใจเย็น
อะไรอัครเดชเป็นอะไรเอะเอาไวๆอะไรอ่ะ
ข้างหน้าดิพี่สองตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายมากเลยพี่สอง
เฮ้ยอะไรมีคนตีกันเหรอ
คนที่ไหนแล้วหมาดิ
โอ้ยหมาเนี่ยหันไปทางอื่นได้ไหมไม่ต้องใส่หน้าฉันขนาดนั้นก็ได้ปะโทษทำเอาตกอกตกใจหมดเลยแล้วหมากัดกันทำไมเธอไม่ไปห้ามล่ะ
โถพี่สองจากที่มันจะกัดกันเองมันจะลุมมากัดผมอะเด็แต่ตอนนี้เงียบไปแล้ว
อ่า
ว่ามันน่าจะเลิกแล้วแต่เมื่อกี้ชุลมุนวุ่นวายมากเลยพี่สองแต่ผมอยากรู้เนี่ยไอ้คำว่าชุลมุนวุ่นวายในภาษาอีสานเขาพูดว่าไงพี่สอง
อ่า เดี๋ยวนี้มีโยนมีโยนได้ได้สิได้สิเดี๋ยวมาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันนะคะคุณผู้ชมคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะคำว่าชุลมุนวุ่นวายในภาษาอีสานเนี่ยพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
ภาษาไทยที่เรียกว่าชุลมุนวุ่นวาย ภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยใช้คำว่าหมุนอุ้ยปุ้ย ยกตัวอย่างเช่นนะครับวัยรุ่นเนี่ยตีกันอยู่หน้าหานหมอลำครับจักว่าผู้ใดเป็นไผดินนี่ไงง่องเลยเรียกว่าหมุนอุ้ยปุ้ยก็หมายความว่ามีวัยรุ่นเนี่ยตีกันที่หน้าเวทีหมอลำไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับชุลมุนวุ่นวายหรือหมุนอุ้ยปุ้ยนั่นเองครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยนะคะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วล่ะค่ะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
เอ้ยพี่สองพี่สองหนีแล้วหมามาแล้วพี่สอง
อ๋อ โอ้หมามากันนี้จะอยู่ทำไมล่ะโอ้ฉันไปแล้ว
แล้วคุณตำรวจไปแล้ว ไม่